มันได้ชื่อหรือเสียชื่อแล้วที่ไปเนี่ยเสียงบประมาณมหาศาลจากที่ไปครั้งแรกเอาลูกไปด้วยเอาอะไรไปด้วยเนี่ยบอกว่าเคลียร์จ่ายเงินแล้วจ่ายตรงไหนจ่ายอะไรไงไม่เห็นมาบอกเลยคุณทักษิณใช้รถหลวงวันอาทิตย์แล้วเปิดกระจกลงมาให้คนเห็นแล้วไปแถลงข่าวหน้าบ้านด้วยคุณใช้รถหลวงวันหยุดอะ
ค่ะบันจันทร์ส่องล่าอืม
บิ๊กแจ๊สก็เกิดมีปัญหากับทาง
คุณทักษิณเออ
ทักษิณอีกอ่ามีปัญหาปั๊บบิ๊กแจ๊สก็ไปรวมตัวเองลูกชายก็ไปอยู่พรรค ก้าวไกลก็กลับไปเอา ชาญพวงเพชรมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ตกลงเอาลูกน้องมือซ้ายมือขวามาสู้กันเอง
อืม อืม อืม
แล้วตัวก็ลูกเลือกช่วยมือซ้ายคือชาญพวงเพชรแจ๊ดแจ๊ดนี่ต้องมือมือขวาเลย
อืม
พอเอามาช่วยปั๊บก็ใส่เต็มที่เลยเต็มแม็กซ์เท่าที่มีอะไรจะใส่ได้แล้วผลได้แค่นี้ได้ไม่คุ้มเสียครับ
อ่ะ งั้นลองไปดูกันหน่อย
ได้ไม่คุ้มเสีย
เรื่องนี้สื่อเนี่ยเอาไปถามนายก นายกว่ายังไงไปดูกันค่ะ
หมายครับผม ไม่ไม่ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวครับไม่ได้โทรหาครับ เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยครับผมวันนี้ผมไม่รู้จักท่านเลยนะครับแต่ก็พร้อมนะครับถ้าใครก็ตามที่ได้รับเลือกมาเป็นนายกอบจ
นายกตอบแบบนี้เป็นยังไงคะ
ก็ก็ท่านก็ไม่รู้อะไรเลยท่านไม่มีสสในสังกัดแม้แต่คนเดียว แล้ว ในพรรคเนี่ยท่านก็ไม่มีอะไรเลยตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสสเขตไม่ได้เป็นอะไรเป็นแต่เพียงว่า
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อเป็นแต่เพียงอยู่ในบัญชีเป็นนายกแค่นั้นเองอ่ะเออ
<laughs> แกไม่รู้จักลุงชาญแล้วแกรู้จักพิชิตชื่นบานไหมคะ
ก็ไม่รู้จักอีกอ่ะไม่ได้รู้จักได้ไงเพราะพิชิตชีพบานมันสมัยนั้นมันสมัยทักษิณนะ เออแกรู้จักแต่พวกขายอสังหา
เออ โอ
แกก็ถึง้ได้ออกไปทัวร์เรื่อยๆไงไปไม่รู้กี่ประเทศไปเรื่อยเปื่อย
อืม
ท่านยังไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เลยว่าธรรมเนียมทางการทูตเป็นยังไงอะไรยังไงการแต่งตัวยังไงท่านก็ยังไม่รู้เลย
อืม
วันนี้เราได้ชื่อหรือเสียชื่อผมก็ยังไม่รู้อีกว่า มันได้ชื่อหรือเสียชื่อแล้วที่ไปเนี่ยเสียงบประมาณมหาศาลจากที่ไปครั้งแรกเอาลูกไปด้วยเอาอะไรไปด้วยเนี่ยบอกว่าเคลียร์จ่ายเงินแล้วจ่ายตรงไหนจ่ายอะไรไงไม่เห็นมาบอกเลยเออวันนี้ก็ทิ้งปัญหาไว้นะเข้าบ้าน
อืม เออ
คุณทักษิณใช้รถหลวงวันอาทิตย์แล้วเปิดกระจกลงมาให้คนเห็นแล้วไปแถลงข่าวหน้าบ้านด้วย
ค่ะบันจันทร์ส่องล่าอืม
คุณใช้รถหลวงวันหยุดอ่ะ
เออ นี่ถ้าเป็นระดับท้องถิ่นนี่
แล้วไม่ได้ไปอ่ะ
อุ้ยโดนกันไปตั้งกี่กรรมกี่วาระกี่ปีก็ไม่รู้นะคะ
ก็โดน โดนโดนกันไประนาวแล้วอ่า
เออ แต่นี่เพราะว่าเป็นนายกเศรษฐาแหละเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็รอดูว่า
อืม
คุณพิชิตที่ท่านบอกว่าไม่รู้จักนายกไม่รู้จักอ่ะแต่ตอนนี้ตัวเองอ่ะจะซวยเพราะคนคนนี้หรือเปล่า
อืม เออ เออดีดี
เออ แต่ที่แน่ๆลุงชาญเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านมองยังไงคะ
ต้องหยุดเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ถามนักกฎหมายหลายท่านเขาก็ให้ความเห็นอย่างคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายธรรมนิติเก่าแก่แล้ว
อืม
เขาก็บอกว่ามันไม่ต้อง ให้ศาลพิพากษาหรอกแค่นี้ก็เป็นไม่ได้แล้ว
อืม
คือยังไงก็เป็นไม่ได้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กลับลงไปเป็นไม่ได้ฟ้องโดนฟ้องตายชักเป็นไปไม่ได้จะสู้ยังไงพรรคเพื่อไทยจะออกมาบอกไงก็เป็นไปไม่ได้กฎหมายก็คือกฎหมาย
อืม เออแต่หน่วยงานที่ถือว่าเป็น
ฮะ
เป็นฝ่ายที่ปกครองเนี่ยก็คือมหาดไทย รัฐมนตรีมหาดไทยว่ายังไงไปดูกันค่ะ
กฎหมายนะครับขึ้นอยู่กับการตีความ นะครับ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของ ของท้องถิ่นนะแล้วก็เป็นการเลือกตั้งโดยประชาชนนะครับส่วนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ได้นั้น มันก็ต้องอยู่เอ่อเป็นเป็นคำสั่งของ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งด้านกฎหมายนะครับ
ตอนนี้เรายัง
กระทรวงมหาดไทยไม่เกี่ยว เรื่องพวกนี้มันต้องมีคำสั่งศาลนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีมีความเห็นแย้งเลยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องก็ต้องให้ศาล ผมก็ไม่มั่นใจศาลรัฐธรรมนูญมั้งใช่ไหมศาลอะไร
ศาลศาลที่ศาลที่รับคดีค่ะ
ศาลอ่ะ
ศาลที่รับคดี
อ่าก็ก็ก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละนะครับตามกฎหมายดีที่สุด ดีแล้วอย่าให้มาเกี่ยวอะไรกับมหาดไทยเลยแค่นี้
ท่านไม่รู้เรื่องอะไรมหาไทยต้องรับผิดชอบถ้าบอกมหาไทยไม่รับผิดชอบไอ้เวรกลับบ้านไปเลยโอ้ยบ้า